เอกอัครราชทูต ห้า ชาติ ซึ่งประกอบด้วยสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย เยอรมนี และญี่ปุ่น ออกแถลงการณ์ร่วมกระตุ้นรัฐบาลไทยปรับการทำงานปฏิรูปศักยภาพในการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้เหนือกว่าใครในภูมิภาค โดยเอกอัครราชทูตทั้ง ห้า ชาตินะครับ เสนอแผนให้นำไปปฏิบัติได้ทันที สิบ ข้อสร้างความโปร่งใส ขจัดความซ้ำซ้อนทางกฎระเบียบ ซึ่งหากทำได้เชื่อว่าไทยจะต้องติดท็อป สิบ ของโลกในดัชนีประเทศน่าลงทุนของ World Bank ขณะที่ประเทศเยอรมนีย้ำไทยต้องพัฒนาระบบการศึกษา ฝึกคิดเชิงวิพากษ์และวางแผนระยะยาวนายไมเคิล ดีซอมบรี เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เปิดทำเนียบเอกอัครราชทูตที่ถนนวิทยุกรุงเทพมหานคร ต้อนรับนายอลัน แมคคานอน เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย นายไบรอัน เดวิสัน เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย นายเกอร์กอร์ ชมิด เอกอัครราชทูตสหพันธรัฐเยอรมันประจำประเทศไทย และนายคาชุยะ นาชิดะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ก่อนร่วมกันออกแถลงการเสนอแนะรัฐบาลไทยถึง สิบ มาตรการ เพื่อปฏิรูปและยกระดับไทยสู่ สิบ อันดับประเทศที่ประกอบธุรกิจได้ง่ายที่สุด ตามดัชนีความยากง่ายในการประกอบธุรกิจของธนาคารโลก World Bank ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ทันที ทั้งนี้นะครับ เอกอัครราชทูตทั้ง ห้า ชาติได้ร่วมกันกล่าวถึงข้อเสนอแนะซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ให้ลดขั้นตอนพิธีการศุลกากรการค้าผ่านแดนสู่ระบบดิจิทัล สอง จัดตั้งพิธีการศุลกากรตามระบบบัญชีที่สามารถระบุความเสี่ยงและทำให้ระบบประมวลภาษีศุลกากรทันสมัยขึ้น สาม ดำเนินโครงการทบทวนการอนุญาตของทางราชการ ทบทวนกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อกำจัดความซ้ำซ้อน สี่ เพิ่มแพลตฟอร์มรูปแบบรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้กระบวนการทำงานอยู่บนระบบออนไลน์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเอกอัครราชทูตทั้ง ห้า นะครับ ยังได้กล่าวถึงข้อเสนอแนะต่อไปด้วยว่า ลำดับที่ ห้า ให้ลดความซับซ้อนในการสมัครขอรับการส่งเสริมการลงทุนของ บี โอ ไอ หก สร้างสภาพแวดล้อมเพื่อเดินหน้าสู่การค้าดิจิทัล เจ็ด ปฏิรูปข้อกำหนดที่เข้มงวดเกี่ยวกับแรงงานฝีมือชาวต่างชาติ และลดขั้นตอนขอวีซ่าสำหรับแรงงานมีฝีมือ แปด เน้นความสำคัญของความโปร่งใสเพื่อคลี่คลายข้อพิพาท เก้า ปรับปรุงกระบวนการบังคับคดีล้มละลาย รวมทั้งตีพิมพ์และจัดทำดัชนีกฎหมายว่าด้วยการล้มละลายทั้งหมด และ สิบ เพิ่มกระบวนการดิจิทัลในการอนุมัติขององค์การอาหารและยา ออกเอกสารแบบดิจิทัลและรับลายเซ็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งหากทำได้ทั้งหมดเชื่อว่าประเทศไทยจะมีค่าดัชนีชี้วัดของธนาคารโลกดีขึ้น และนักลงทุนก็จะหันมาสนใจยิ่งกว่าชาติอื่นๆในภูมิภาค ทั้งนี้นะครับ กลุ่มเอกอัครราชทูตทั้ง ห้า ชาติยังได้กล่าวด้วยว่า ที่ผ่านมาประเทศไทยไต่อันดับดัชนีของ World Bank ได้อย่างรวดเร็ว โดยจากอันดับที่ สี่สิบหก สู่อันดับที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเอ็ด ในช่วงไม่กี่ปี หากไทยนำมาตรการ สิบ ข้อมาบังคับใช้ คาดการณ์ว่าประเทศไทยจะขึ้นสู่ สิบ อันดับแรกของประเทศที่ประกอบธุรกิจได้ง่ายที่สุด พร้อมจะช่วยปูรากฐานสำหรับสภาพแวดล้อมในการสร้างเศรษฐกิจใหม่ที่เอื้อต่อการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ตลอดจนช่วยสนับสนุนการแข่งขัน ส่งเสริมความโปร่งใสและทำให้หลุดพ้นจากกับดักประเทศรายได้ปานกลาง โดยนายเดซมเบ้กล่าวว่าไทยมีโอกาสมีเวลาคว้าช่องโอกาสนี้ภายในกรอบเวลา สามถึงหก เดือน และนอกจากนี้นะครับ นายชมิดเอกอัครราชทูตเยอรมนียังมีมุมมองด้วยว่าไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว แต่ควรเตรียมตัวว่าไทยอยากจะอยู่จุดไหนในอีก สิบ ปีข้างหน้า เข้าใจว่าต้องรับมือสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า และผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ตามมา แต่ถ้าตัดสินใจได้ดีจะช่วยให้ไทยยกระดับในเรื่องของห่วงโซ่อุปทานได้ พร้อมอยากให้พัฒนาระบบการศึกษา การฝึกภาษา เรื่องการคิดเชิงวิพากษ์ และการวางแผนระยะยาว ไม่ใช่คิดค้นกันเพียงปี สอง ปี และอยากให้ประเทศไทยใช้หลักมาตรฐานแบบเปิดกว้าง เพื่อจะได้ไม่ยึดติดกับมาตรฐานเดียว ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ